สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปประมวลการทำงานในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2564 ของสภาลมหายใจเชียงใหม่ค่ะ ก็สิ้นสุดไปแล้วนะคะสำหรับประกาศมาตรการห้ามการเผาทุกชนิด ยกเว้นพื้นที่ตามแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิง แม้ว่าภาพรวมของฝุ่นในปีนี้ไม่หนักเท่าปีที่ผ่านๆมานะคะ แต่ก็มีหลายวันที่มีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน และส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ขณะนี้ปัจจุบันสถานการณ์ฝุ่นมีการเบาบางและคลี่คลายลงไปแล้ว หลังจากที่เราเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ ตลอด 4 เดือนที่ผ่านมาสภาลมหายใจเชียงใหม่ทำอะไรไปบ้างนั้น ไปติดตามกันค่ะ
สภาลมหายใจได้มอบอุปกรณ์หนุนเสริมพื้นที่นำร่อง ร่วมกับอบจ.เชียงใหม่ ภายใต้เชียงใหม่โมเดล ให้กับ 295 หมู่บ้านนำร่อง ที่มีแผนงานป้องกันและจัดการไฟป่าชัดเจน เตรียมพร้อมก่อนเข้าสู่ช่วงแล้ง เน้นป้องกันแทนการไล่ดับไฟแบบเดิม โดยมีผู้แทนชุมชนจาก 35 ตำบล และ 1 พื้นที่ร่วมรับมอบ ซึ่งการบริจาคและมอบอุปกรณ์ป้องกันและดับไฟป่าครั้งนี้ ถือเป็นมิติใหม่ที่จะต้องมีแผนและเป้าหมายจากชุมชนมาก่อน แล้วจึงมีการสนับสนุน ได้รับมอบเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศ PM 2.5 จากอบจ.เชียงใหม่ จำนวน 50 ชุด เพื่อส่งต่อไปให้ยัง 35 ตำบล ซึ่งเป็นพื้นที่การทำงานนำร่องของสภาลมหายใจเชียงใหม่ และอีก 15 เครื่องจะกระจายไปให้ชุมชนที่เฝ้าระวังด้านสุขภาพ มีการจัดนิทรรศการเชียงใหม่ Art for Air ศิลปะเพื่อลมหายใจ รวบรวมความร่วมมือจากนักสร้างสรรค์และศิลปิน เพื่อร่วมโครงการศิลปะในพื้นที่สาธารณะรอบเมืองเชียงใหม่ ภาคชุมชน ดิน น้ำ ป่า เรามีเป้าหมายในการผลักดันให้มีนโยบายสาธารณะ เพื่อให้ท้องถิ่นสามารถสนับสนุนการจัดการของชุมชนได้ หรือการถ่ายโอนภารกิจ เรื่องงบประมาณจากการสนับสนุนกิจกรรมฝึกอบรมต่างๆ ไปสู่แนวทางระบบเงินอุดหนุนและงบสนับสนุน เพื่อให้ท้องถิ่นเป็นกลไกสนับสนุนกองทุนชุมชนในระยะยาว ผลักดันให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าใจ และรับภารกิจเรื่องเงินอุดหนุน โดยสนับสนุนชุมชนในเขตป่าที่มีความเข้มแข็ง มีกลไกดูแลจัดการไฟป่าฝุ่นควันจำนวน 644 ชุมชน ชุมชนละ 20,000 บาท งานปฏิบัติการพื้นที่รูปธรรม 35 ตำบล และ 1 ผืนป่า ดอยสุเทพ เพื่อสร้างต้นแบบเชียงใหม่โมเดล สนับสนุนให้เกิดการจัดทำแผนการจัดการไฟป่าฝุ่นควันแบบมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆในระดับตำบลในพื้นที่นำร่อง โครงการเพื่อดอยสุเทพ เราได้ทำแผนบริหารจัดการไฟป่า ร่วมกับเครือข่ายสิ่งแวดล้อมม้งดอยสุเทพปุย เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควันในระดับเครือข่ายชุมชน มีโครงการปันเพื่อดอยสุเทพ ที่เปิดช่องทางสร้างการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนกลุ่มคนทำงาน เพื่อปกป้องและดูแลรักษาดอยสุเทพให้ยั่งยืนคู่เมืองเชียงใหม่ต่อไป ร่วมทำแนวกันไฟกับ 11 ชุมชนรอบดอยสุเทพ รวมระยะทางกว่า 140 กิโลเมตร มีกิจกรรมร้อยลมหายใจ สนับสนุนชุมชนเฝ้าระวังไฟ จัดเวทีข้อเสนอเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยชุมชน กรณีชุมชนขุนช่างเคียน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากแกนนำชาวบ้านขุนช่างเคียน และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย
โครงการชุมชนเชิงดอยสุเทพสร้างสรรค์นำร่อง สุเทพฮับ อุโมงค์ ร่ำเปิง โป่งน้อย สันลมจอย ห้วยทราย มีกิจกรรมเทศกาลทำแนวกันไฟ โดยเชิญชวนจิตอาสาให้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ คนในชุมชน ก่อนจะมีไฟมา เพื่อเป็นการป้องกันและให้บุคคลทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการปกป้องผืนป่าดอยสุเทพ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เช่น ชาวบ้าน เจ้าหน้าที่อุทยาน หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง สภาลมหายใจโดยสุเทพฮับ และในระหว่างนี้ได้กำลังจัดทำแผนที่ชุมชนในพื้นที่โครงการขึ้น และเตรียมทำกิจกรรม ตรอกซอยเดินเพลิน ปั่นสนุก เพื่อให้คนภายนอกและคนในชุมชนได้มีจุดเชื่อมโยงกันให้มากขึ้น
ในส่วนภาคเมือง เราร่วมกับกลุ่ม Go with Goodwill และรักไม่มีเงื่อนไข ทำแนวกันไฟบริเวณดอยสุเทพ วัดสามยอด เพื่อป้องกันปัญหาไฟป่า ลอกห้วยผาลาด เพื่อกระจายน้ำสู่ป่าเบื้องล่างสร้างความชุ่มชื้นในฤดูแล้ง จัดการสร้างและขายเสวียนไม้ไผ่ในเพจสภาลมหายใจเชียงใหม่ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เป็นอุปกรณ์การทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้แห้ง ลดการเผาทิ้งแบบเดิมๆ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมธรรมชาติป่าเขา ดอยสุเทพ ให้เด็กเยาวชนบ้านยินดี ให้เข้าใจถึงระบบนิเวศป่าเต็งรังที่ต้องผลัดใบในฤดูแล้ง และจัดตั้งร้านรักดี ศูนย์รวมสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ในแผนงานของเขียวสู้ฝุ่น ได้มีโครงการประกวดบ้านสู้ฝุ่น ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 14 แห่ง เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตเมือง และค้นหาบ้านต้นแบบที่มีการจัดการพื้นที่สีเขียวในระดับครัวเรือน จัดเวทีทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการปัญหาฝุ่นควัน มลพิษทางอากาศ และการบริหารจัดการพื้นที่สีเขียว ในเขตพื้นที่เมืองเชียงใหม่ ระหว่างสภาลมหายใจเชียงใหม่ กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่อำเภอเมือง และพื้นที่ใกล้เคียง มีการจัดเวทีให้ความรู้เรื่อง พันไม้สู้ฝุ่น เพื่อให้ความรู้และสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนในพื้นที่ปลูกต้นไม้สู้ฝุ่นในบ้านเรือนของตัวเองเพิ่มขึ้น แผนงานสุขภาพ ที่ผ่านมาเราได้จัดตั้งทีมทำงานที่มาจากองค์กรจากข่ายสุขภาพ และนักวิชาการสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ พัฒนาคู่มือหลักสูตรเพื่อจัดอบรมแกนนำ จัดอบรมให้กับแกนนำชุมชน เน้นให้แกนนำมีความรู้ความเข้าใจถึงสาเหตุ ผลกระทบ และการป้องกันตนเองจากฝุ่นควัน โดยเฉพาะผลกระทบที่มีต่อสุขภาพ ในส่วนงานของฝ่ายวิชาการ เราได้จัดอบรมความรู้สู้ฝุ่น ให้แก่เยาวชน ประชาชนและผู้สูงอายุ โดยร่วมกับคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เครือข่ายพัฒนางานผู้สูงอายุ กลุ่มแมลงปออาสาเชียงใหม่ และเครือข่ายฉานยูทพาวเวอร์ ร่วมจัดนิทรรศการความรู้สู้ฝุ่น ในเทศกาลเชียงใหม่ Art for Air และยังเปิดรับมัคคุเทศก์อาสา ซึ่งเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษา ให้มาอบรมความรู้และนำชมนิทรรศการของเราค่ะ มีเวทีสาธารณะออนไลน์ และรายการวิทยุร่วมกับ FM 100 คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อรายงานสถานการณ์วิกฤตฝุ่นควัน PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือ จัดทำเอกสารความรู้สู้ฝุ่น โปสเตอร์ บทความ คลิปต่างๆ เผยแพร่ในเพจ Facebook ของสภาลมหายใจเชียงใหม่ นอกจากนี้ สภาลมหายใจเชียงใหม่ โดยมูลนิธิเพื่อลมหายใจเชียงใหม่ ยังได้สนับสนุนเงินเพื่อเป็นกองทุนในการบริหารจัดการไฟป่า แก่ชุมชนนำร่อง ที่ยังไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากอบจ.เชียงใหม่ โดยแบ่งเป็นเงินจากบัญชีกองทุนลดฝุ่นควันเชียงใหม่ 2564 เป็นจำนวนเงิน 80,000 บาท แก่ 8 หมู่บ้าน หมู่บ้านละ 10,000 บาท ขณะที่พื้นที่ที่ยังตกหล่นอีก 175 หมู่บ้าน โดยมูลนิธิเพื่อลมหายใจเชียงใหม่ จะดำเนินการสนับสนุนและมอบเงินให้แก่หมู่บ้านที่ตกหล่นจำนวน 10,000 บาทต่อไปใหม่ มอบอุปกรณ์หนุนเสริมพื้นที่นำร่อง ภายใต้เชียงใหม่โมเดล โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน จำนวน 300,000 บาท เพื่อจัดหาอุปกรณ์ คือเครื่องเป่าลมจำนวน 72 เครื่อง ในการหนุนเสริมชุมชนเพิ่มเติมที่ยังไม่เคยได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์มาก่อน
ที่ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่ หรือ War Room อบจ.เชียงใหม่ ถือว่าเป็นสถานที่หลักค่ะในการประชุม วางแผน ติดตาม และเฝ้าระวังสถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นควัน นอกจากจะมีพี่ๆทีมโดรนอาสา นักวิชาการและผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว ตั้งแต่เปิดศูนย์ในช่วงเดือนมกราคมถึง 30 เมษายน สภาลมหายใจเชียงใหม่ได้ส่งตัวแทนในฐานะภาคประชาสังคมเข้าไปประจำที่ศูนย์นี้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็น และรายงานผลการขับเคลื่อนงานของภาคประชาสังคม บันทึกและประมวลผลข้อมูลในการประชุมการทำงานร่วมกับทางจังหวัดค่ะ และนี่คือช่วงหนึ่งจากบทสัมภาษณ์คุณธีรพรบุญธงหนึ่งในทีมอาสาของเราค่ะ
เขาก็จะคุยกันแต่ละวันก็จะมีคำขอเข้ามาที่ว่า ขอบริหารจัดการเชื้อเพลิงก็มีทั้งพื้นที่ป่าแล้วก็มีทั้งพื้นที่เกษตร จะอนุมัติในพื้นที่ไหนบ้าง ก็จะใช้ข้อมูลศูนย์ของอาจารย์ชาคริตที่จะช่วยเป็นเครื่องมือให้คณะทำงานศูนย์จังหวัดเนี่ยพิจารณาในแต่ละวันเนี่ยค่ะ ก็อย่างสภาลมหายใจนะคะก็ได้เชิญชาวบ้านตัวแทนชาวบ้านจากสะเมิงกับ พร้าวแล้วก็เชียงดาวไปร่วมฟังแล้วก็ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการในบริหารจัดการเชื้อเพลิงเขาได้รู้ว่าการที่คำขอเขาถูกส่งเข้ามาในวอลลุ่ม มันไม่ใช่แค่ถูกส่งเข้ามาแล้วอนุมัติแต่มีการดูข้อมูลหลายอย่างทั้งข้อมูลผู้ส่งข้อมูลเกษตรกรข้อมูลแปลงพิกัดพื้นที่ของที่จะบริหารจัดการเชื้อเพลิงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นการรวมหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะจัดการในเรื่องฝุ่นควันทั้งหน่วยงาน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เขาอยู่กับชาวบ้านเลยหรือว่าหน่วยงานป่าไม้หน่วยงานเกษตรหน่วยงานปกครองปภ.สสจ.อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันมารวมกันอยู่ในที่เดียวกันเงี้ยค่ะการทำงานมันก็จะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นหมายถึงว่ามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลมีการช่วยเหลือกันในที่ประชุมนั้นนะคะคือมัน การทำงานมันก็เร็วขึ้นไม่ต้องรอที่จะต้องไปติดต่อที่ไหนก็คือให้ทุกคนมารวมกันตรงนั้น ใช่ค่ะดีค่ะรู้สึกว่าปีนี้การบริหารจัดการเชื้อเพลิงเป็นระบบมากยิ่งขึ้นแล้วก็ มีการประสานงานมีการช่วยเหลือกันในหลายๆอย่างทำให้การจัดการในปีนี้มันเห็นภาพชัดแล้วมันก็น่าจะเป็นแนวทางให้จังหวัด อื่นๆในภาคเหนือได้ นำ กระบวนการเหล่านี้ไปปรับใช้ใน จังหวัดและพื้นที่ของตัวเองในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันค่ะ
ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ตามแผนเดิมหลายโครงการของสภามีแผนจะจัดขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเป็นเจ้าภาพในการพบปะและหารือกับตัวแทนเครือข่ายลมหายใจภาคเหนือ แต่เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะทำให้ต้องมีการเลื่อนกำหนดการออกไปค่ะ และนี่คือทั้งหมดของเราสภาลมหายใจเชียงใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง ในการรายงานเดือนมิถุนายนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ